ตอนนี้ สามทุ่มยี่สิบ ที่สวีเดนค่ะดู ยังไม่มืดเลยค่ะยังสว่างอยู่แต่พระจันทร์เต็มดวงแล้วค่ะตอนนี้ ตอนนี้พระจันทร์เต็มดวงแล้วสวยเหมือนกันนะคะเนี่ยกลางคืน เนี่ยสามทุ่มยังสว่างอยู่เลยค่ะ สวยดูพระจันทร์ ได้ทำวิดีโอ ได้ทำวิดีโอพระจันทร์